โคล้านตัวหลบไปจ้ะ เจอโคแสนล้านเข้าไปสิคะทุกคน คือไม่รู้ว่าจะเป็นโคแสนตัว หรือโคล้านตัวหรือโคแสนล้านหรืออะไรใดๆ แต่ที่แน่ๆ วันนี้วุ่นในการประชุมครม.สัญจรเนี่ยนะคะ พาไปดูกันหน่อย อ่ะ นี่เปิดเบื้องหลัง เกิดอะไรขึ้นระหว่าง ต้นตำรับโคล้านตัวกับคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะ คือมีรายงานข่าวจากที่ประชุมครม.วันนี้เขาสัญจรกันนะคะทุกคนแจ้งว่าในการประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ หรือว่าครม.สัญจรที่จังหวัดพะเยาเนี่ยนะคะ ในช่วงวาระการสั่งการของนายกเศรษฐาเนี่ยก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าไม่อยากให้นำเข้าข้าวโพดที่มีการเผาจากต่างประเทศจำประเด็นนี้กันได้ใช่ไหมคะ ในตอนที่คุณเศรษฐาเนี่ยไปแอวที่เชียงใหม่ จะเรียกว่าแอวได้ไหม เขาก็ไปทำงานก็แล้วกัน แอวไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไปทำงานก็แล้วกันเนาะ แต่คุณทักษิณนี่ก็คือปิกบ้านเกิดเนาะ ซึ่งดูเหมือนว่าคุณทักษิณก็จะพูดอะไรประมาณนี้ไหมว่าแบบแบบประเทศไหนที่แบบเขาเผาป่าหรือมีการเผาเราก็แบบอย่าไปนำเข้าสินค้าเขาอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็เหมือนคุณเศรษฐาก็จะรับมาว่าแบบเราจะไม่นำเข้าข้าวโพดที่มีการเผาจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ แต่ค่ะ มีรัฐมนตรี 2-3 คนที่แย้งว่าไม่สามารถทำได้โดยคุณณพินทรศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ค่ะทุกคนบอกว่าไม่สามารถสั่งห้ามนำเข้าด้วยเหตุผลนี้ได้ เพราะไปดูเหตุผลเขากันหน่อย จะผิดกฎองค์การการค้าโลกหรือ WTO แล้วก็การที่เราเนี่ยจะไปห้ามไม่ให้เขาเผา ตัวเราก็ต้องไม่เผาด้วยไม่ใช่ว่าแบบเธออย่าเผา แต่ตัวเองเผาแบบนี้ก็ไม่ได้เด้คือทำนองเหมือนว่าตัวเราเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการตัวเราได้ 100% เลย แล้วเราจะแบบไปบังคับคนอื่นเขาได้ยังไงประมาณนี้ หรือก็ต้องรอร่างพรบอากาศสะอาดมีผลบังคับใช้ก่อนจึงจะทำได้ อันนี้ก็จุดหนึ่งนะ ทีนี้รายงานข่าวก็มีการแจ้งอีกกรณีหนึ่ง ก็คือครม.ค่ะ มีมติเห็นชอบหลักการโครงการโคแสนล้านคือแอมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนถูกหรือเขาเขียนผิด เพราะปกติเราก็จะได้ยินแต่โคล้านตัวอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือโคแสนล้านไปเลยจ้ะ โครงการนี้เนี่ยนะคะ คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกเนี่ยพยายาม เขาไม่ได้เขียนขนาดนั้น เขาเขียนแค่ว่าพยายาม แต่แอนก็ขอเพิ่มเข้าไปว่า พยายามพยายามนะคะ ในการที่จะแบบผลักและดันเข้าครม.เนี่ยหลายครั้งเห็นไหมหลายครั้งไงมันก็ต้องพยายามพยายามนะคะ กระทั่งวันที่ 18 มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้ไง ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะเข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้ได้หรือเปล่า โดยมีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็หารือกันจนได้ข้อสรุปในช่วงดึกของเมื่อคืนว่า จะเสนอเป็นวาระจรก็แล้วกันนะ โดยคุณสมศักดิ์เนี่ยจะเป็นผู้เสนอเรื่องนี้แล้วก็ให้ใช้งบของกองทุนหมู่บ้าน แต่จ้า ปรากฏว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแสดงความเห็นเลยนะคะว่า ในฐานะที่ผมเนี่ย เป็นคนเลี้ยงและคนชำแหละขาย จะมาเถียงแกได้ไง แกนี่แบบ เสี่ยขายเนื้อเด้อ นี่แกเป็นคนขายเนื้อนะจ๊ะ มีประสบการณ์ ไม่ควรเอาเงินน่ะไปซื้อโคให้ชาวบ้าน เพราะจะทำให้ระบบเสียหาย แต่ควรให้ไปกู้จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.อ่ะ ว่าไงคะ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั้งหลาย คิดว่า รัฐ ควรจะซื้อโคให้เรา หรือให้เราไปกู้ธกส.เพื่อซื้อเอง คอมเมนต์กันเข้ามา ทีนี้ก็มีรัฐมนตรีหลายคน ก็เห็นด้วยกับคุณชาดานะว่าใช่ จะไปซื้อโคให้ชาวบ้านได้ไงอ่ะ ชาวบ้านก็ไปกู้สิ ซึ่งแอนเข้าใจว่านะไม่ได้แบบหมายไม่ได้แบบผลักภาระไปให้ชาวบ้านนะแอนเข้าใจว่าเหมือนกับแบบ รัฐก็คือช่วยนั่นแหละ แต่แทนที่จะแบบช่วยแบบให้ตรงๆก็คือไปเปลี่ยนทางช่วยวนไปที่ธกส.แทนอาจจะเหมือน เป็นสินเชื่อ <coughs> ดอกเบี้ยต่ำหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะ ทีนี้คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่แกเคยกำกับดูแลกองทุนหมู่บ้านเนี่ย แกก็พยายามนะคะในการแสดงความเห็นช่วยสนับสนุนคุณสมศักดิ์ก็แน่นอนล่ะสามมิตรเนี่ย คุณอนุชาก็อยู่ในนั้นแหละนะจ๊ะ <laughs> สามมิตรที่มีคุณสมศักดิ์ เป็น1ใน3ก็มีคุณอนุชาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะ แกก็บอกเลยว่าผมนี่ก็ทำมาแล้วเป็นพันตัว และโคเหล่านี้ กินหญ้าฟรี กระทั่งที่ประชุมครม.ค่ะ ก็ให้ความเห็นชอบในหลักการ แม้จะมีความวุ่นๆกันบ้างแต่ก็เห็นชอบในหลักการ ซึ่งก็หวังว่ามันจะไม่เหมือนโคที่ภาคใต้เห็นข่าวกันใช่ไหมคะ โคที่ภาคใต้ที่มันตัวผอมๆมันไม่ได้เกณฑ์มาตรฐาน แล้วก็เหมือนแบบบริษัทก็มาจากที่นึงแบบไกลๆอ่ะแล้วส่งไปที่ภาคใต้ทั้งที่ภาคใต้ก็มีแหล่งที่เขามีโคอยู่อะไรแบบนี้ ก็ดูกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มันเข้าทฤษฎีไม้ไอติมเด้อ